สวัสดีเด็กๆ เคยสังเกตต้นไม้รอบๆตัวไหม ต้นไม้มีหลายส่วนเลยนะ ถ้าไม่มีต้นไม้ โลกของเราจะขาดสีเขียวไปเลยล่ะ วันนี้เรามาดูกันว่าต้นไม้มีส่วนประกอบอะไรบ้าง และแต่ละส่วนทำหน้าที่อะไรนะ นี่ไงต้นไม้ของเรา มันประกอบไปด้วยหลายส่วนเลยนะ มาเริ่มจากส่วนแรกกันก่อนเลย รากเด็กๆ เคยเห็นรากของต้นไม้ไหม รากอยู่ใต้ดิน คอยดูดน้ำและอาหารจากดินขึ้นมาให้ต้นไม้โตแข็งแรง ถ้าไม่มีรากต้นไม้ก็จะล้มง่ายเลยล่ะ ลำต้น นี่คือลำต้น ลำต้นเป็นเหมือนถนนที่พาน้ำและอาหารจากรากไปสู่ใบและดอก ยิ่งต้นไม้โต ลำต้นก็ยิ่งแข็งแรง ใบ ใบของต้นไม้ทำอะไรได้นะ ใบช่วยรับแสงแดด แล้วเปลี่ยนเป็นอาหารให้ต้นไม้ กระบวนการนี้เรียกว่าสังเคราะห์แสงนั่นเอง ดอก นี่คือดอกไม้ ดอกไม้มีสีสันสดใส ดึงดูดแมลงและผึ้งให้มาผสมเกสรเพื่อให้เกิดผล ผลและเมล็ด เมื่อดอกเปลี่ยนเป็นผล ข้างในก็จะมีเมล็ด ถ้าเมล็ดตกลงดินและได้รับน้ำกับแสงแดด ก็จะกลายเป็นต้นไม้อีกต้น เห็นไหมเด็กๆ ต้นไม้แต่ละส่วนทำงานเป็นทีมเลยนะ ครั้งหน้าถ้าเห็นต้นไม้ ลองสังเกตดูว่ามันมีรากลำต้น ใบ ดอก และผลไหมนะ